สวัสดีครับแฟนฮทุกท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้มาตอนกลางคืนนะครับ วันนี้มีปัญหาเรื่องการโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็โหลดวิดีโอนะ ก็เลยมา ลงให้ตอนกลางทำไว้ให้ตอนกลางคืนเลยนะครับ เราจะโหลดลงแต่คืนนี้เลยว่า จะนานแค่ไหนวันนี้นานมากครับ โหลดตั้งแต่ช่วงบ่าย 2ยัน4 โมงเย็นเลยครับ วันเน็ตเทนที่นี่มันช้านะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูผลเข้าหลุดกันนะครับ วันที่7นะ85352นะครับ ก็จะเข้าที่ฝั่งขวานะของสูตรเก่านะครับเนี่ย เข้าทั้งบนและล่างนะ หลุดมาทั้งหมด6วัน เต็มๆนะครับ ติดๆเลยนะครับ หลุดมา6วันเลยนะครับยิ่งบนมันหลุดเมื่อวานนะครับหลุดวันนี้นะฮะไม่ใช่วัน หลุดวันที่7นี่ครับ เดินมายาวเหมือนกันแล้วก็มาหลุดนะ ก็ลองดูนะครับลองไขว้ดูถ้าเกิดตรงนี้เข้าต่อตรงนี้จะหลุดนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ดูใหม่ล่างครับอันนี้เข้าบนล่างนะครับมันจะเข้าคู่กับชุดนี้เลยนะครับ สูตรเก่าและสูตรใหม่จะเข้าคู่กันนะฮะ อันนี้มันจะคู่ตัวนี้นะวิ่งบนแล้วก็รูดล่างนะครับ นะอันนี้ประมาณนี้นะครับ ดูฝั่งวิ่งว่างนะครับ ว่านเรามองไปที่เลข1ใช่ไหมครับเลข1ไม่เข้านะหลุดนี่ก็หลุดเลยนะครับ บนล่างเข้าเลข3นะฮะ วิ่งไม่เข้านะไปเข้าน้อยอย่างอื่นแทนนะครับ แต่มีเข้าเยอะครับข้างในเป็นพวกน้อย V หรือน้อยพิเศษเนี่ยครับก็เข้า นะอันนี้คือ หน้านี้คือน้อยปกติธรรมดานะครับที่เป็นตั้งในสูตรนะครับ ส่วนในอื่นก็แตกแยกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูของ ผลเข้าหลุดกันนะครับผลเข้าหลุดกันนะครับ ผลเข้าหลุดนะ ผมก็ตั้งกล้องไม่ถูกที ตอนนี้ฝนกำลังตก ฝนกำลังตกนะครับ อากาศ79926นะฮะ79926อันนี้คือนอยพิเศษนะครับ26อยู่ที่ไหนนะครับ26อยู่นี่นะครับ99ไม่มีนะฮะ26อยู่ตรงนี้แทนนะครับ ก็เป็นสูตร รวมนอยนะครับรวมนอยสูตรที่1นะก็เข้าไป26ไปนะครับ ดูนอยปกตินะ85352นะครับ53นะครับ53นี่แล้วก็25นี่ครับ ชนด้วยนะฮะ ชนเด่นด้วยนะครับ นะครับ53 52นะ 2662อยู่นี่ อันนี้นอย VIP นะครับ75684นะ56นะครับ65ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับ เข้าตัวเด่นอีกนะครับตัวชนอีก ตัวแรกเลยนะครับ84ก็ตรงนี้นะฮะ ถือว่าเข้าได้ดีมากเลยนะครับ ส่วนลาวนะครับรัฐบาลลาว08520ครับนี่ตรงกลางนี่เลยนะครับ ตรงกลางนี่ไปออกลาวซะแล้วนะครับ085นะฮะ85มีหรือไม่ไม่มีนะครับ85ก็ไปอยู่ใน กลุ่มของ รวมน้อยนะครับนี่ครับ อยู่รวมน้อย บวกลาวด้วยนะ ชุดขยันก็ทำงานได้ก็ดีอยู่นะแต่เลขเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูวันนี้กันวันที่8นะครับดูวันที่8กันนะครับ คลิปวิดีโอจะยาวกว่าปกตินิดนึงนะครับ ก็ฝากท่านที่เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะกดติดตามให้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ลืมขีดเส้นอีกแล้วครับ ลืมขีดเส้นอีกแล้ว ว่าทำไมมันดูโล่งๆ นี่ นะฮะ8 8 6 14นะครับ5 2 10 3 8 24 4 0 4 2ตัวก็4 4นะครับ นี้4 4นะครับ6 1 2 4 0 6 1 2 4 0 7 3 6 4 0 9 0 9 9นะครับ44และ99นะฮะ4 0 4อันนี้เป็น0 9 0นะครับ4 5 4 6 4 3 4 2นะครับ9 0 9 1 9 8 9 7นะครับ <coughs> แบบนี้เลยนะครับ นะไปดูใหม่ล่างกันครับตัวเลข น้อยมากนะครับ12579ตั้งที่8นะครับ12579นะครับ 12 15 17 19นะครับ25 27 29นะครับ57 59แล้วก็79นะครับ81 82 85 87และก็89นะครับ ดูตัวชนนะครับมีหรือไม่นะ46 45 44 43 42ไม่มีเลข4นะ91มี91นะครับ19นะ90 99ตัวเอง98แล้วก็97นะครับ89 79นะครับมาเหมือนรัฐบาลไทยเลยนะฮะ79 89แล้วก็19นะมาครบเลยนะ ชน19 79 89นะครับ ไปหาพระเอกกัน วิ่งบนก่อนนะครับ8 5เป็น3 5 5 6 3 5 5 6นะครับ คือ36นั่นเองส่วนตัวนี้ก็คือ8 8 6นะครับอันนี้8และ8นะเป็นใช้สำหรับ น้อยพิเศษนะฮะ8 8นะครับ โอเคไล่เรียงนะฮะเลข3มี1ไม่มี เลข5 1 2 3 4เลข6 1 2เด่นคือเลข5นะครับ ชนในนะครับ8ไม่มีนะครับ1ไม่มานะครับ2 5ไปแล้วนะ7แล้วก็9นะครับ5 6 9 0แล้วก็2อันนี้ที่ไม่ชนนะครับ ที่ไม่ชนนะ3 8 1 7 0นะครับ เด่นคือเลข5นะก็จะมี5 6 5 2 5 9นะครับ6 2 6 9แล้วก็29นะฮะ ตัวชนบ้างนะครับ5 6 5 6ไม่มีนะ5 2 2 5นะครับ5 2 2 5ไหนล่ะตรงนี้นะครับ59นะฮะ59ตรงนี้นะครับ62ปุ๊บปุ๊บไม่มี69ไม่มา29ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลงตรงนี้ได้แบบนี้นะ19 79 แล้วก็ 89 นะครับ ส่วนชุดรองลงมาก็มี 52 59 แล้วก็ 29 นะครับ นี่เลข 7 นะครับ 79 นะ 19 79 89 นะครับ เลขเหมือนรัฐบาลไทยเลยนะครับ เลขเดียวกันเลย นอย พิเศษออกไปแล้วนะครับ 799 นะ โอเค ดูเลขวิ่งนะฮะ เลข 4 มี 1 เลข 4 ตัวเดียว เลข 9 มี 1 2 3 เลข 1 มี 1 2 เลข 8 มี 1 2 3 เลข 5 มี 1 2 3 4 5 โอ้เลข 5 เยอะ เลข 3 1 2 เลข 8 เลข 6 มี 1 2 3 เลข 7 มี 1 2 เด่นคือ 5 นะครับ แล้วก็ 9 8 6 นะครับ 59 ก็เป็นได้ 58 ก็เป็นได้ 58 ไม่มี 85 อยู่ประหยัด 1 นะ ก็ 56 ก็ 56 อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ 56 58 59 58 56 98 96 แล้วก็ 86 นะครับ นี่ครับ 89 เนี่ยครับ น่าสนใจนะ แล้วก็ 59 ตรงนี้นะ ที่มันชนอยู่แบบนี้นะครับ เอาละก็มีประมาณนี้สำหรับแนวทางวันนี้นะฮะ จะได้ไม่พลาดเดี๋ยวลงตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ เน้นที่เลข 8 นะ ทำไมไม่ใส่ 58 สักตัวหนึ่งเนาะ ครับ สวัสดีครับ